สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุนันท์พฤกษ์ในคลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีคุณผู้ชมครับ ปกติแล้วการทำความสะอาดฟันด้วยแปรงสีฟัน คุณผู้ชมให้เวลามันกี่นาทีถึงจะสะอาดครับ ล่าสุดนะครับ ผมมีนวัตกรรมใหม่ 6 วินาทีฟันสะอาดได้ การแปรงฟันเนี่ยนะครับแหมมันเป็นภารกิจสำคัญที่ทุกคนต้องถือปฏิบัติกันวันละ2ครั้งอย่างน้อยเลยนะครับเนี่ยแหมแต่จะให้ดีนะฮะมันควรจะแปรงทุกครั้งหลังอาหารเลย เพราะว่าสุขภาพช่องปากนี่สำคัญ แถมเรื่องลมหายใจที่เราจะมีต่อบรรยากาศมวลรวมของทุกคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำให้มันสดชื่นอยู่ตลอดแหมแต่แปรงแล้วก็ไม่รู้ว่าแปรงฟันถูกวิธีหรือเปล่า แล้วฟันจะสะอาดจริงไหมนะครับและไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่นาทีกันแน่ ก็กากากันมาตั้งแต่อดีตกาลแล้วล่ะครับล่าสุดนะครับบริษัท b i s i d e n t ครับจากอเมริกานี่เขาคิดค้นนวัตกรรมใหม่เขาบอกว่าสามารถทำให้คุณแปรงฟันเสร็จสะอาดได้ภายในเวลา6 วินาที ทิ้งเลย ด้วยแปรงสีฟันพิเศษนะครับสร้างขึ้นมาจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้ครับก็คือทำการสแกนโครงร่างของช่องปากเราก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็จะพิมพ์ออกมาเป็นร่องแปรงสีฟันครับที่จะเข้ากับรูปฟันของเราโดยเฉพาะทีเดียว อันนี้เป็นการทำเพื่อรายบุคคลเลยนะครับด้านในร่องแปรงเนี่ยมันจะใส่ขนแปรงเอาไว้ วิธีใช้ง่ายๆเลยครับก็คืองับแปรงสีฟันเอาไว้แล้วก็กัดขึ้นกัดลงเคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวานะครับเพียงเท่านี้ไม่กี่วินาที ฟันทุกซี่ของคุณจะได้รับการทำความสะอาดเรียบร้อยเทียบเท่าการแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันตามปกติ ที่สำคัญครับไม่ต้องใช้ยาสีฟันอีกด้วย ส่วนเรื่องของอายุการใช้งานนะครับก็บอกว่าแปรงทั่วไปนี่ต้องเปลี่ยนทุกๆ3 เดือนอยู่แล้วนะครับหรืออาจเร็วกว่านั้นถ้าเกิดคุณแปรงแรง แต่แปรงสีฟันบริซิเดนสามารถใช้งานได้ถึง 1 ปี ว้าว ราคาอยู่ที่ 299 เหรียญคิดเป็นเงินไทย 9,000 บาท ใครจะแปรง ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน Dots A Game About Connecting เป็นเกม casual ง่ายๆ ให้เราลากเชื่อมต่อจุด 2 จุดขึ้นไป โดยมีข้อแม้ว่าต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้น และเราต้องกำจัดจุดสีบนกระดานให้ได้มากที่สุด เกมแบ่งออกเป็น 2 โหมดได้แก่ โหมดจำกัดการลากเส้น โหมดนี้มีโจทย์เป็นจำนวนครั้งที่เราสามารถลากเส้นได้ โดยคิดคะแนนจากจำนวนจุดที่เรากำจัดไป และอีกหนึ่งโหมดคือ โหมดจับเวลา เราสามารถลากเส้นกี่ครั้งก็ได้ แต่ต้องสำเร็จภายใน 60 วินาที เรายังสามารถแข่งคะแนนกับคนทั้งโลกได้ด้วย เพราะแอปมีการจัดอันดับคะแนนสถิติระดับโลก ซึ่งถ้าใครคิดจะล้มแชมป์เวลานี้ก็เหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ แอปนี้สามารถเชื่อม Facebook Twitter ของเราเพื่อแชร์คะแนนได้ และดูว่าเพื่อนเราได้คะแนนเท่าไหร่ไปแล้ว แอปนี้ชื่อยาวจำดีๆ Dots A Game About Connecting โหลดฟรีบน iOS และ Android ด้วย ICT Smart News เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นประธานพิธีเปิดงานแสดงเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ประจำปีของภูมิภาคเอเชีย Software Expo Asia 2013 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชนหรือซิปป้า หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวง ICT จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 กันยายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริม ให้ภาคอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย มีการตื่นตัวต่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ให้สามารถพัฒนานวัตกรรมไปสู่ระดับเอเชียและระดับสากลได้ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทย พัฒนาซอฟต์แวร์และใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นของคนไทยมากขึ้น โดยภายในงานมีการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมซอฟต์แวร์ชั้นเลิศ ที่ได้รางวัลทั้งจากระดับประเทศ คือ Thailand ICT Awards และระดับภูมิภาค คือ Asia Pacific Information and Communication Technology Awards APICTA ตลอดจนซอฟต์แวร์สำหรับกลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจบริการด้านสุขภาพ โลจิสติก การท่องเที่ยว อัญมณีและเครื่องประดับ ธุรกิจอาหารและการเกษตร รวมถึงซอฟต์แวร์สำหรับภาครัฐและการศึกษา ซึ่งถือเป็นเวทีเจรจาธุรกิจด้านซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์แบบเป็นครั้งแรก สวัสดีครับ